โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านก่อนเลยนะครับ วันนี้ผมนำบทความจากเว็บ iStrong มาพูดคุยกัน เอาเป็นว่ามาเล่าให้ฟังดีกว่า เป็น 10 เทคนิค ควบคุมโรควิตกกังวลด้วยตัวคุณเอง เขาบอกว่าโรควิตกกังวล ที่เรารู้จักกันมีหลายประเภทนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือโรคตื่นตระหนก ซึ่งทำให้เราใจสั่น หายใจถี่ หัวใจเต้นเร็ว ซึ่งอาการเหล่านี้จะเพิ่มความรุนแรงขึ้น จนกระทั่งไม่สามารถจะควบคุมตัวเองได้ คนที่เป็นโรคนี้จะเข้าใจเป็นอย่างดีว่า ยิ่งพยายามควบคุมอาการเท่าไหร่ อาการก็ยิ่งจะทวีความรุนแรงมากขึ้นเท่านั้น เมอร์เล่โบเวน จิตแพทย์ชาวอเมริกัน และยังเป็นอาจารย์สอนใน Georgetown University ได้แบ่งโรควิตกกังวลออกเป็น 2 ประเภท ได้แก่ 1. Acute Anxiety นั่นคือ ความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นเมื่อเรากำลังเผชิญกับสิ่งที่น่ากลัว ที่มีอยู่จริง ตัวอย่างเช่น ความรู้สึกกังวลที่เกิดขึ้นในระหว่างที่เรากำลังขับรถ ที่มีฝนตกหนักๆ เนื่องด้วยเรากังวลว่าจะเกิดอุบัติเหตุเป็นต้น ความรู้สึกวิตกกังวลนี้จะหายไปเมื่ออันตรายที่เรากำลังเผชิญหน้านั้นหายไป 2. Chronic Anxiety นั่นคือความกังวลกับอันตรายที่อาจไม่มีอยู่จริง ซึ่งมักจะเกิดจากการเติบโตหรือใช้เวลากับคนที่ขี้กังวลเป็นเวลานาน ซึ่งความกังวลนี้ยากที่จะจัดการเพราะว่าสิ่งที่เรากลัวนั้นไม่มีอยู่จริง เขาบอกว่าผู้ที่ป่วยเป็นโรควิตกกังวลเป็นระยะเวลานานเนี่ยมักจะมีความเสี่ยงที่จะเป็นโรคซึมเศร้าได้อีก เนื่องจากผู้ที่เป็นโรควิตกกังวลขั้นรุนแรงเนี่ยจะรู้สึกว่าพวกเขาไม่สามารถรับมือกับความรู้สึกวิตกกังวลที่เกิดขึ้นได้อีกต่อไปแล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น บทความนี้จะบอกถึง 10 วิธี ในการที่เราจะสามารถลดความวิตกกังวลลงได้นะครับ โอเคมาดูที่ข้อแรกเลยแล้วกัน 1. เขาบอกว่าให้เรารับประทานวิตามิน B6 และธาตุเหล็ก วิตามิน B6 และธาตุเหล็กเนี่ยมีบทบาทที่สำคัญในการสร้าง เซโรโทนิน ในร่างกายของมนุษย์ หรือที่รู้จักกันในนาม Hormone of Happiness ซึ่งการที่เรามีระดับเซโรโทนินที่สูงเนี่ยจะสามารถช่วยให้ผู้ที่มีอาการวิตกกังวล จัดการกับความคิดในด้านลบ และสถานการณ์ที่ทำให้พวกเขาเนี่ยกังวลได้ดีขึ้น ข้อแรกเนี่ยก็อารมณ์ให้เรากินวิตามิน B6 นะครับ แล้วก็พวกจำพวกธาตุเหล็กให้เยอะๆ เพื่อที่จะให้เราหลั่งสารแห่งความสุข ที่ว่าเป็นสารที่ชื่อสารว่าเซโรโทนินนะครับ ความวิตกกังวลเนี่ยจะลดลง 2. เขาบอกให้เราเนี่ยหายใจลึกๆ อาการหนึ่งของสภาวะตื่นตระหนกก็คือการหายใจเร็ว ซึ่งมีผลให้ความกลัวเพิ่มมากขึ้น การหายใจลึกๆ จะช่วยให้คุณสามารถลดอาการตื่นตระหนกได้ การหายใจลึกๆ จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถควบคุมการหายใจของตัวคุณเองได้ดีขึ้น ซึ่งสามารถทำได้โดยการตั้งสติอยู่ที่การหายใจเข้าและออกลึกๆ โดยใช้ปากและรู้สึกถึงลมที่ผ่านเข้าออกอย่างช้าๆ ลดความเร็วของการหายใจทำให้อาการของคุณดีขึ้น โอ้ ข้อนี้ผมรู้สึกว่ามันเหมือนกับทางศาสนาพุทธเลยนะครับ ว่าพระพุทธเจ้าบอกเอาไว้ว่าเมื่อใดที่เรารู้สึก เครียดหรือวิตกกังวลเนี่ยให้เรานั้นกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ให้เรากลับมาอยู่ที่ลมหายใจในการเข้าออก พิจารณาดูลมหายใจที่เข้าออก ทั้งเข้าแล้วก็ออกแค่รู้สึก 3 เขาบอกให้เราเนี่ยผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะครับ วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายๆ ที่มีประโยชน์เช่นเดียวกับการหายใจลึกๆเลย การผ่อนคลายกล้ามเนื้อจะช่วยหยุดอาการตื่นตระหนกได้ โดยการควบคุมปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกาย กล้ามเนื้อที่ตึงเครียด พยายามจะผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ โดยค่อยๆผ่อนคลายกล้ามเนื้อทีละมัด อาจจะเริ่มที่นิ้วเท้าก่อนก็ได้ครับ แล้วก็เลื่อนไปเป็นบริเวณของร่างกาย ซึ่งเมื่อกล้ามเนื้อของคุณนั้นผ่อนคลายลง อาการตื่นตระหนกและวิตกกังวลก็จะลดลงด้วย ทุกคนเคยสังเกตไหมครับว่าเวลาที่เรารู้สึกว่าเราเครียดหรือกังวลกับอะไรมากๆเนี่ย ร่างกายเราจะเกร็งไปหมด ว่าจะเป็นมือเป็นเท้าเป็นคอ ยิ่งคอนะฮะจะเกร็งมาก สังเกตดูได้เลยเวลาที่เราเครียดมากๆ มันจะปวดแล้วก็จะเมื่อยคอมากๆ เพราะว่าร่างกายเราเกร็งเมื่อเวลาเราเครียดนะครับ 4 เขาบอกว่ารู้ตัวไว้ว่าเรากำลังมีอาการตื่นตระหนก บ่อยครั้งที่เราเผชิญหน้ากับอาการตื่นตระหนก จนถึงขั้นหายใจไม่ออก ซึ่งอาจจะทำให้เรากังวลว่าเรากำลังเผชิญกับสภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน ให้เราบอกกับตัวเองว่า เราไม่ได้กำลังจะตาย พยายามรู้เท่าทันอาการที่เกิดขึ้นในขณะนั้น เช่น มีเหงื่อออกจำนวนมาก หัวใจเต้นเร็ว หรือกำลังหายใจไม่ออก เมื่อเรารู้ตัว เราก็สามารถลดอาการที่เกิดขึ้นได้ บอกกับตัวเองว่าอาการนี้อีกไม่นานก็จะหายไป ผมก็เพิ่งรู้นะครับ มันมีคนที่ วิตกกังวลจนขั้นหายใจไม่ออก โอเค ไปข้อต่อไปเลยแล้วกัน 5 จำกัดปริมาณคาเฟอีน โอ้ ข้อนี้ผมรู้สึกว่าจะยากสักหน่อย เพราะผมเป็นคนที่ดื่มกาแฟนะครับ ตอนเช้า การบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มประเภทคาเฟอีน ในปริมาณที่มากเกินไป จะทำให้เรารู้สึกวิตกกังวลมากขึ้น เนื่องจากคาเฟอีนที่ไปกระตุ้นระบบประสาท มีการศึกษายืนยันแล้วว่าคาเฟอีนเนี่ยมีผลทำให้อาการตื่นตระหนกและความวิตกกังวลมีมากขึ้น หรือแม้แต่กระตุ้นให้คุณรู้สึกวิตกกังวล ดังนั้น ควรจำกัดปริมาณคาเฟอีนที่บริโภคในแต่ละวันจำนวนที่เหมาะสมระมัดระวังการบริโภคอาหารหรือเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของคาเฟอีนในปริมาณมาก เช่นโซดา ช็อกโกแลต ชา หรือยาบางชนิดเป็นต้น คือข้อนี้ ค่อนข้างจะทำยากนะครับสำหรับใครที่ติดกาแฟในตอนเช้า หรือบางคนที่กิน3เวลาเลยนะครับ บางคนที่กินกาแฟ เช้ากลางวันแล้วก็เย็นเลย ผมก็ ไม่ได้ขนาดนั้น สำหรับผมก็เป็นเฉพาะ ตอนเช้า กับตอน กลางวัน แต่ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะครับว่าคาเฟอีนนี่สามารถทำให้คนเรานี่วิตกกังวลมากขึ้น 6 ดื่มชาคาโมไมล์ อันนี้ผมก็เคยได้ยินนะครับว่าการดื่มชาคาโมไมล์เนี่ยจะช่วยให้ลดความกังวล เขาบอกว่าการศึกษาและงานวิจัยพบว่าชาคาโมไมล์เนี่ยไม่เพียงช่วยให้เรารู้สึกผ่อนคลาย แต่ยังช่วยให้เราเนี่ยลดอาการวิตกกังวลที่เกิดขึ้น ช่วยให้ผู้ป่วยโรคซึมเศร้ามีอาการดีขึ้นอีกด้วย อันนี้ผมไม่เคยลองกินนะครับ ชาคาโมไมล์ ผมก็ไม่รู้ว่ามันช่วยจริงไหม แต่สำหรับใครที่ เคยกินแล้วก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่ามันช่วยลดความวิตกกังวลได้จริงหรือเปล่า 7 ผ่อนคลายด้วยรายการตลก การดูรายการตลกเป็นวิธีง่ายๆที่จะทำให้เราเนี่ยลดความวิตกกังวลที่เกิดขึ้นได้ ซึ่งสามารถทำได้ควบคู่ไปกับการดื่มชาคาโมไมล์ โอเค อันนี้สอดคล้องกัน เจ๋งนะฮะอันนี้ 8 การระบายสี คนที่ชอบวาดรูประบายสี ได้อธิบายกิจกรรมนี้ทำให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลาย สงบและมีความสุขมากยิ่งขึ้น เมื่อพวกเขาได้วาดรูปและระบายสี ความเครียดและความวิตกกังวลของพวกเขาก็จะหายไป ซึ่งไม่น่าแปลกใจเลย เนื่องจากมีผลการศึกษาจำนวนมากชี้ให้เห็นว่ากิจกรรมประเภทศิลปะเนี่ยช่วยให้เรามีสมาธิมากขึ้น ให้ผลเดียวกับการนั่งสมาธิ ซึ่งช่วยให้เราจดจ่ออยู่กับปัจจุบัน และลดความเครียดของความวิตกกังวลได้ เวลาที่ผมเครียดบางช่วงผมก็วาดรูปเหมือนกันฮะ ซึ่งไม่รู้ว่าวาดรูปอะไร แต่ว่าผม แค่วาดรูปไปอย่างนั้นไปเรื่อยๆ มันก็ช่วยลดความวิตกกังวลได้มากขึ้นครับ เพราะว่า เราไม่ได้จดจ่ออยู่ที่ความคิดฮะ เรามาจดจ่ออยู่ที่กระดาษกับรูปมัน มันก็เลยอยู่กับปัจจุบัน มันเลยทำให้เรานั้นไม่เครียดนะฮะ 9 ออกกำลังกาย มีการศึกษาพบว่าการออกกำลังกายวันละ 20 นาทีเนี่ยช่วยให้เราลดความวิตกกังวล การออกกำลังกายทำให้เรารู้สึกดีกับตัวเอง ช่วยให้ร่างกายหลั่งสารเอนโดรฟิน หรือสารที่ก่อให้เกิดความสุขอีกด้วยนะฮะ นักวิจัยบางท่านยังเชื่อว่าการเพิ่มความร้อนให้กับร่างกาย ซึ่งสามารถทำได้ง่ายๆโดยการออกกำลังกาย อาจจะเปลี่ยนวงจรประสาทที่ควบคุมการทำงานของสมองที่ควบคุม ความรู้สึกนึกคิด รวมไปถึงวงจรที่มีผลต่อการสื่อประสาท เซโรโทนิน ทำให้รู้สึกผ่อนคลายมากขึ้น และอาการวิตกกังวลก็จะดีขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งการออกกำลังกายมันก็ไม่ได้มีแค่ข้อดีแค่ มันจะช่วยให้ ลดความวิตกกังวลนะฮะ แต่ว่า ผมมองว่ามันได้ทั้งกำลังกายด้วย แล้วก็ ทำให้เรานี่ไม่ป่วยง่ายนะครับ มันช่วยเสริมภูมิคุ้มกันในหลายๆด้านเลย ข้อที่10นะฮะเขาบอกว่าให้เรานั้นมั่นใจในตัวเอง คุณสามารถจัดการกับความวิตกกังวลได้ โดยการมั่นใจในตัวเองนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่เคยได้ยินมาก่อน คุณจะสามารถจัดการกับปัญหาหรืออุปสรรคที่กังวลนั้นได้นะฮะ เชื่อในความสามารถของตัวเอง นึกถึงสถานการณ์ยากๆในชีวิตที่คุณก็เคยผ่านมาก่อนหน้านี้ เช่นกัน ผมเข้าใจแล้วฮะ ไอ้ความมั่นใจในตัวเองในที่นี้ก็น่าจะอารมณ์เหมือน ในอดีตเราเคยเจอเรื่องที่ยากๆกว่า แล้วเรา ก็ผ่านมันมาได้ใช่ไหมฮะ ไอ้ที่เรากำลังเจออยู่นี่ก็น่าจะเหมือนกัน แล้วก็สามารถที่จะผ่านมันไปได้ มันซึ่งจะทำให้เราเนี่ยลดความกลัว พอลดความกลัวเสร็จปุ๊บก็จะทำให้เราเนี่ย วิตกกังวลน้อยลงนะฮะ ไม่ไปคิดถึงมันมากขนาดนั้น ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ 10 เทคนิคในการลดความวิตกกังวลนะครับ จาก เว็บ iStrong นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ ตัวบทความอันนี้นะครับ ให้ไปอ่านเต็มๆดูนะครับ อันนี้ผมเอามาเล่าสู่กันฟัง ขอทุกคนใช้ชีวิตอย่างมีความสุข แล้วก็ขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับ